สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีกับบรรยากาศตอนเย็นนะคะ วันนี้เด็กอ้วนมีความสุขนะคะ ท่านอนมีมีท่านอนอาบน้ำด้วยนะคะแม่แม่ พอนั้นขัดขี้ใครให้นี่สนุกเลยนะคะ ชอบค่ะ กดเสียงแน่แล้วกดเสียงแน่ครับ
เอา
เด็กอ้วนก็เสียงแน่เออเออสั่งได้สั่งได้ค่ะ
เอาเลย
เอ้ยทำไมเก่งจังเลยครับ
เอา
น้องชูเก่งจังเลยค่ะ
เองเอง
นี่เรื่องเรื่องน้ำนี่ชอบนะคะ ชอบ
เอา
ถ้าให้อาบนี่ก็อาบได้ทั้งวันนะคะน้องชู
เอา
ใจเย็นก่อนลูกใจเย็นก่อน อาบน้ำให้สะอาดก่อน
เอาเอง นี่บุกก็คืออะไร
<laughs>
นี่คือมัน
ป๊อดไม่อายแม่แม่เนาะค่ะ โอ้ย ลูกชายใครคะนี่ โอ้ย ขอกินก่อน มะม่วงหาวมะนาวโหเอ้ย มีการเก็บกินด้วย เก็บมะนาวโหกิน อร่อยไหมอ้วน แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวๆ เด็กอ้วนชอบของเปรี้ยว อันแน่ อันแน่ อันแน่ของใครเอ่ย
ตายไปเลยอ่ะ
อ้วนของใครเอ่ยอ้วน ชอบจังเลยครับ ชอบจังเลย ระวังน้ำด้วยลูก น้ำยาวมาก ของใครเอ่ย ดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะแม่แม่ ดูงวงน้อยนะคะ ดูงวงน้อย ขอกินก่อนครับ ขอกินก่อน นี่ ดูงวงน้อยเด็กอ้วน อ้วนอ้วนอ้วน น้องชูทำอะไรลูก
ตายตา
น้องชูทำอะไรครับ
ตา
ป๊าดความสามารถพิเศษ ขนาด ลูกเล็กๆนะคะ ยังเก็บกินได้
ถอยมา ถอย เอาไว้คนกินบ้าง มา
สีเต้า
นี่จะคัดงานนะครับผม มา
โอ้โห เก็บโยนใส่ปากเลยนะคะนี่มะม่วงหาวมะนาวโห
มา
มานี่มานี่มานี่
มา มา มา
กำลังกินเลยพ่อกำลังกินเลย
มาเอา เดี๋ยวขัดงาก่อนครับผม
ขัดงาเอาเอาดินทรายขัดบ่
เป็นสายขัด
เอาดินทรายขัดงานะคะแม่แม่
ขาวจั๊วะเลยนะครับผม
อือหือติดใจมะม่วงหาวมะนาวโหเนาะค่ะ อ๋ออ้วนกินได้ทุกอย่างเลยเนาะ
สมมติของเขาแล้ว
โอ้ยดูขานะคะ ดูขา ขานี่ใหญ่กว่าพ่ออีก ปาด ชอบจังเลย ลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กเก็บกว่าจะได้อีกลูกหนึ่งอีกนานนะคะใช้เวลานาน
ฮะ ที่มาต้น
<laughs> แต่แบบตั้งใจมาก
มา
ตั้งใจ ตั้งใจ เออระวังน้ำนะครับ
มา ไป มา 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 เอา
ขัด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  ฝนตกนะคะ พอได้เย็นสดชื่นนะคะ ชุ่มฉ่ำ
มา มา
เสียงก่อนแล้ว เสียง
เอา
เสียงก่อน เสียงครับ เสียง
ครับ
ให้เสียงก็เต้นเนาะค่ะ โอ้ยค่ะ ลงแล้ว ลงแล้ว
เอาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงก่อนแล้วเสียงก่อน เสียง
ครับ
ครับก่อนลูกครับก่อน ครับ สวัสดีครับ
เอา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องชูด้วยนะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ